คดีที่ชาวต่างชาติทำร้ายร่างกายแพทย์หญิง ถูกขยายผลนำไปสู่การตรวจสอบที่ดินบริเวณแหลมยามูหลายจุดด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณที่เป็นที่ตั้งของวิลล่าหรูที่เป็นจุดเกิดเหตุ แล้วก็ไปพบข้อมูลที่น่าสนใจ พบว่าหลังจากแปลงเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามกที่ดินตรงนั้นมีเนื้อที่เพิ่มขึ้น หรือที่เรียกว่านสสามกบวมค่ะ พื้นที่ของแหลมยามู ตำบลปากคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต มีเนื้อที่กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ค่ะ ปัจจุบันตามภาพเลย เต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างแล้วก็บ้านพัก ซึ่งที่ดินบางแปลงเปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดินแล้ว และบางแปลงยังเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามก ที่ดินที่กำลังถูกจับตามองก็คือที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์นสสามก เนื้อที่ หนึ่งร้อยหก ไร่ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จุดนี้มีชื่อชาวต่างชาติเป็นผู้ครอบครอง แล้วก็เป็นที่ตั้งของวิลล่าหรูที่กำลังเป็นข่าวนะคะ และถูกตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าพนักงานที่ดินผู้ลงนามในเอกสารสิทธิ์มีประวัติถูกไล่ออก แล้วก็มีรายชื่อมีประวัติพัวพันกับการออกเอกสารสิทธิ์บนเกาะนาคาน้อยค่ะ
เราได้ข้อมูลจากอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะครับบอกว่าเดิมที่ดินแปลงนี้มีเจ้าของเป็นคนไทยครับมีเนื้อที่ เก้าสิบแปด ไร่เป็นเอกสารสิทธิ์นสสามออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต่อมาขายให้เพื่อนครับแล้วเพื่อนเนี่ยก็นำไปจำนองกับธนาคารซึ่งถูกธนาคารยึดและขายทอดตลาดนะครับต่อมามีคนไทยซื้อในราคากว่า หนึ่งล้านสองแสนบาทครับซึ่งช่วงนั้นอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้เป็นคนดูแลที่ดินให้กับเจ้าของนะครับจากนั้นเจ้าของเนี่ยขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติและชาวต่างชาติก็ขายที่ดินให้กับบริษัทเอกชนของชาวต่างชาติอีกทอดหนึ่งครับซึ่งเจ้าของคนล่าสุดเนี่ยได้นำที่ดินแปลงนี้เปลี่ยนเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามกแล้วก็มีเนื้อที่เพิ่มขึ้นหรือที่เราเรียกว่าที่ดินบวมครับเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยหกไร่เศษ
อดีตผู้ใหญ่บ้านให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมบอกว่ารูปที่ดินในเอกสารนสสามกมีที่ดินเพียง เก้าสิบแปด ไร่เศษ และต้องการพื้นที่ชายทะเลทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศใต้ฝั่งละ สี่สิบ เมตร แต่พอที่ดินถูกขายให้กับบริษัทชาวต่างชาติ แล้วก็แปลงเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามกไปพบว่าที่ดินแปลงนี้กลับมีเนื้อที่เพิ่มขึ้นจากเดิม เก้าสิบแปด ไร่เศษ เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหก ไร่เศษ หรือที่เรียกว่ามีที่ดินบวมขึ้นมาประมาณ แปด ไร่ ส่วนพื้นที่ระยะห่างจากชายทะเล สี่สิบ เมตร นั้นปรากฏว่าหายไปค่ะ
โนโซซ้ำเพลงนี้ที่ผมเคย เห็นและจำได้ ว่ามีการกันเขตชายเลเอาไว้สี่สิบเมตร เมื่อมาออกเป็นนโซสามกอ นะ แต่ไม่ทราบว่า ในสี่สิบเมตรของนโซสามเดิมนี้จะกันเอาไว้แล้วหรือไม่ เมื่อถ้าไม่กันเลยนี่ที่ดินที่เจ้าหน้าที่ไม่ว่ากำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน ที่เขากันเอาไว้ให้เป็นที่สาธารณะเนี้ย แล้วอยากรู้ว่าไอ้สี่สิบเมตรนี้ไปอยู่ตรงไหน
ผู้อำนวยการปปช.จังหวัดภูเก็ตวันนี้ลงพื้นที่ไปที่หาดยามูนะครับไปจุดที่อยู่ใกล้กับที่ตั้งของวิลล่าหรูบอกว่าที่ดินแปลงหนึ่งร้อยหกไร่เนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้วพร้อมประสานปปช.ส่วนกลางในการตรวจสอบเพิ่มเติมครับนอกจากนี้จะเดินหน้าตรวจสอบที่ดินที่ติดกับชายหาดในจังหวัดภูเก็ตทุกหาดด้วย
ประเด็นแรกนะครับมามาดูความคืบหน้าของของการดำเนินการนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ในส่วนของทางทางท้องถิ่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของทางอำเภอถลางนะครับว่าได้ดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับนะครับอันนี้ประเด็นแรกนะครับ
ในส่วนกรณีหนึ่งร้อยหกไร่ที่มีการออกเอกสารสิทธิ์มาแล้วก็มันบวมขึ้นมาจากเดิมจากเก้าสิบแปดไร่ตอนนี้เราจะตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ยังไง
ครับ ครับ ครับก็ต้อง ไปไปดูการตรวจสอบนะครับว่ามันดำเนินการโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่านะครับก็ต้องต้องขอเวลานิดหนึ่งนะครับในส่วนของการการออกเอกสารตรงนี้นะครับ
ส่วนกรณีที่ทางเทศบาลตำบลปากคลอกสั่งให้เจ้าของโครงการวิลล่าหรือถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำหาดสาธารณะนะคะวันนี้เจ้าของโครงการว่าจ้างเอกชนนำเครื่องจักรเข้ามารื้อถอนแล้วทั้งบันไดคอนกรีตแนวกันคลื่นแล้วก็สะพานส่วนคดีความทางเทศบาลก็แจ้งความดำเนินคดีแล้วค่ะ
ThaiPBS จะย้อนกลับไปให้เห็นวิธีการของการฟอกที่ดินนะครับพยายามจะชี้ให้เห็นถึงกระบวนการนี้อย่างตัวอย่างคดีหนึ่งครับเกิดขึ้นที่ชายหาดเลพังตำบลเชิงทะเลที่ภูเก็ตมีการฟอกที่ดินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดไร่ตกไปอยู่ในกลุ่มของนายทุนนะครับที่เราจะต้องสะท้อนเคสเคสนี้คือต้องการจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นนะครับว่ามันมีขบวนการในการหาผลประโยชน์ในที่ดินระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับกลุ่มนายทุนในจังหวัดภูเก็ตมานานแล้วติดตามใน The Exit ครับ
สิ่งปลูกสร้างบนโฉนดที่ดินเลขที่ สองหนึ่งศูนย์สี่เจ็ด หาดเลพังลายัน หมู่ที่ สี่ และ หก ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ถูกรื้อถอนจนไม่หลงเหลือสภาพเดิม ตามประกาศศาลฎีกาพิพากษาที่ดินแปลงนี้ตกเป็นของรัฐ ถูกเพิกถอนตามคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินในปี หกห้า ให้ผู้บุกรุกยึดถือครอบครองออกจากที่ดิน ย้อนกลับไปดูบนโฉนดแปลงนี้พบว่าที่ดิน หก ไร่แบ่งออกเป็นสองแปลง เอกชนรายแรกเข้ามาก่อสร้างเป็นบีชคลับ ใช้พื้นที่ราวสามไร่ ต่อมาเปลี่ยนมือเป็นชาวต่างชาติอีกคน เปิดเป็นรีสอร์ทจนกระทั่งถูกสั่งรื้อถอน ทำเลทิศตะวันตกติดกับหาดลายันและหาดเลพัง ใกล้ๆกันมองเห็นเกาะกะลา ทิศตะวันออกติดกับถนนเลียบชายหาดเพียงสายเดียว ที่ดินแปลงนี้มีราคาในช่วงนั้นสูงกว่าไร่ละ เจ็ดสิบ ล้านบาท หัวหน้าชุดสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษระบุว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐสามคน และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอีกหนึ่งคนร่วมกันกระทำผิด
เป็นลักษณะของสคหนึ่งบิน บินมาซึ่งเราพบว่าพื้นที่เหล่านั้นเนี่ย ในอดีตเคยเป็นน้ำทะเลมาก่อนนะฮะไม่เคยมีแผ่นดินมาก่อน แต่ด้วยระยะเวลาที่ผ่านแปลงไปที่ที่ที่เนิ่นนาน จนกระทั่งมีตะกอนของ ของทะเลนะครับ เกิดแผ่นดินงอกขึ้นมาก็จะมีคนที่ฉวยโอกาส ไปออกโฉนดที่ดินตรงนั้นร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
คดีนี้พิสูจน์สคหนึ่งด้วยภาพถ่ายจากดาวเทียมปี สองพันห้าร้อยสิบ ที่พบว่าเป็นทะเลไม่เคยถูกใช้ประโยชน์มาก่อนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จึงถือครองเป็นสคหนึ่งไม่ได้ แต่ภาพถ่ายทางอากาศอีก สี่สิบ ปีต่อมาปรากฏหาดทรายเพิ่มจากชายฝั่ง อดีตเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าที่ดินที่เพิ่มขึ้นลักษณะนี้จึงมักถูกนำมาออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ต
นะครับเราก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย ดำเนินคดีทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและก็ผู้ครอบครองที่ดิน นะซึ่งต่อมาศาลก็มีคำสั่งลงโทษ จำคุกเจ้าพนักงานที่ดินไปแล้วนะครับ
จากที่ดินริมชายหาดทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ที่ ดี เอส ไอ ตรวจสอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกือบทั้งหมดถูกเพิกถอน ยกเว้นนสสามกบางแปลง ซึ่งยังมีฟ้องกันที่ศาลปกครอง
โดยคณะกรรมการเพิกถอนก็ได้เพิกถอนเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับก็เป็นที่สาธารณะของแผ่นดินครับ
การได้มาของเขาเขาได้มายังไงบ้างครับพอจะทราบไหมขั้นตอนนี้
ไม่ทราบว่าเขาจะเช่าหรือซื้อมานะแต่ผมว่าน่าจะซื้อมามากกว่าครับ
และเมื่อคำนวณจากที่ดินริมหาดลายันและหาดเลพังหลังจากถูกเพิกถอน ทำให้มีที่ดินขนานไปกับชายหาดระยะทางกว่า สองจุดห้า กิโลเมตร เนื้อที่ราว สองร้อย ไร่ แต่หากไม่ถูกตรวจสอบที่ดินแปลงนี้อาจถูกกลุ่มทุนนำสร้างมูลค่าหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท
นายเดวิดชาวสวิตเซอร์แลนด์ผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายแพทย์หญิงนั้นยังถูกตั้งข้อสังเกตเรื่องการเข้ามาทำธุรกิจในไทยนะคะซึ่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินและการทำธุรกิจปางช้างของนายเดวิดด้วยค่ะ ธุรกิจปางช้างของนายเดวิดชาวสวิตเซอร์แลนด์กำลังถูกหลายหน่วยงานตรวจสอบว่าเข้ามาประกอบกิจการถูกต้องตามพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวหรือมีการประกอบธุรกิจท่องเที่ยวโดยใช้คนไทยเป็นตัวแทนอำพรางหรือไม่ อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าบอกว่าได้รับการประสานจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เพื่อร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบการดำเนินธุรกิจปางช้างของนายเดวิดค่ะซึ่งอยู่ภายใต้บริษัท Elephant Sanctuary Park โดยตรวจสอบว่าบริษัทดังกล่าวประกอบธุรกิจถูกต้องหรือไม่และต้องตรวจสอบเชิงลึกร่วมกับหน่วยงานอื่นๆเช่นตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย
ในส่วนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเรา ก็จะมีภารกิจที่อยู่ภายใต้พรบประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวนะคะก็คงจะมีการ ลงไปดูว่าสัดส่วนการถือหุ้นของคนต่างด้าว มันเกินกว่าที่กฎหมายอนุญาตไว้หรือเปล่านะคะโดยก็คงจะดู องค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะไม่ว่า ผู้ถือหุ้นนะคะทั้งคนไทยและต่างด้าวมีสัดส่วนเท่าไหร่แล้วก็เงินที่มาลงทุนเราก็คงจะ ดูลงไปนะคะว่า ที่มาที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไง
ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับพบว่าบริษัทนี้มีนางคนึงนิดนายนิคมถือหุ้นรวมกัน สองหมื่นสี่พัน หุ้นครับคิดเป็นร้อยละห้าสิบเอ็ดส่วนนายเดวิดหรือว่าชื่อจริงก็คือนายอูบิดเฟอร์ถือหุ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย หุ้นครับคิดเป็นร้อยละสี่สิบเก้า บริษัทของนายเดวิดได้รับอนุญาตทำธุรกิจนำเที่ยวเมื่อ สี่ มิถุนายนปี หกห้า นะครับนำส่งงบการเงินปี หกห้า มีรายได้รวมกว่า สี่สิบหกล้านสามแสนบาทครับมีสินทรัพย์รวม ยี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาทนอกจากนี้ก็ยังเตรียมตรวจสอบผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยวอีก ห้าสิบเก้า รายในภูเก็ตนะครับซึ่งมีต่างด้าวถือหุ้นว่าประกอบกิจการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ส่วนใหญ่เป็นทุนจีนมากที่สุดครับรองลงมาก็คือรัสเซีย
ส่วนในกรุงเทพค่ะกรมพัฒนาธุรกิจการค้ายังเรียกสอบผู้ประกอบการในพื้นที่สำเพ็งปากคลองตลาดเสือป่าและคลองถม ยี่สิบเก้า รายประกอบธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจนำเที่ยวและเกี่ยวเนื่องและธุรกิจโรงแรมนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างการเรียกดูเอกสารซึ่งส่วนใหญ่เป็นทุนจีนโดยจะตรวจสอบค่ะว่าประกอบธุรกิจถูกต้องหรือไม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีเป้าหมายในการตรวจสอบการดำเนินธุรกิจนิติบุคคลที่ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวตามย่านท่องเที่ยวและย่านการค้าสำคัญในหลายจังหวัดนะคะทั้งที่ชลบุรีเชียงใหม่สุราษฎร์ธานีขณะที่ภาพรวมการตรวจสอบการดำเนินธุรกิจในปีนี้อยู่ที่ สองหมื่น กว่ารายในจำนวนนี้ตรวจสอบเชิงลึกไปประมาณ สี่ร้อย กว่ารายค่ะ